อรุณสวัสดิ์เช้านี้กันค่ะนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีแม่ๆทุกๆท่านนะคะ พาแม่ๆนะคะมาดูบรรยากาศนะคะช่วงเช้าๆกันบ้างนะคะสวัสดีค่ะนะตื่นสายกับแม่ค่ะนานุ่นนะคะพระอาทิตย์กำลังขึ้นนะคะ เดี๋ยวโอ้โหนะคะ ไม่ต้องพูดถึงเลยนะอุ้ยนุ้ยทำไมแผลแดง นะคะ อัปเดตอาการนะคะแผลของตุ้ยนุ้ยนะคะแบบเช้าๆนี้กันค่ะแม่นะคะ เพลงมองแต่ย่านะคะนี่นะคะ วันนี้แม่ไม่ได้ไปทำงานนะนุ้ยนะคะ นะก็คือที่นอนของนางกันค่ะแม่นะคะนอนดีมากนะคะ6 โมงแล้วยังไม่ตื่นอีกนะคะก็มองแล้วมองอีก อ้าวนะมีหนองอยู่หรอนุ้ย มีหนองด้วยหรอ ดูที่นอนนะคะ ยุบไปแล้วค่ะแม่นะคะ แต่ก็ยังมีเนินแบบ นุ่มๆนะคะนี่เป็นรอยที่เขาเหยียบขึ้น ใช้แรงนะคะเหยียบขึ้น พลิกหัวไปทางนี้บ้างนะคะแล้วก็พลิกนะคะมาทางนี้นะคะมาทางนี้กันนะคะ นั่นนะคะมีเปา ตื่นสายค่ะนะคะเมื่อคืนก็ออกมาติดผ้าก๊อซให้นะคะตี 2อีกนะเพราะว่าผ้าก๊อซจะโดน ดินนะคะ เกิดน้ำลายรอ ไหนขึ้นเนินสิ อันนี้ขึ้นเนินยัง สโลปขึ้นเนินยัง จะเป็นบรรยากาศเช้าๆนะคะ เช้าของวันจันทร์ นี่คือแผลตุ้ยนุ้ยนะคะแบบสดๆกันนะคะ ก็แห้งค่ะแม่นะคะก็แห้งดีอยู่ ไม่เจ็บแล้วนะคะแต่ว่าต้องใช้วิธีนะคะในการล้างแผลนะคะในเช้าๆนะคะทุกๆวันกันนะคะ แผลเริ่มปิดบ้างแล้วนะคะนางก็รู้สึกไม่เจ็บนะคะรอแค่ให้เนื้อขึ้นนะคะ จะมีแบบแดงๆนะเกิดขึ้นอยู่ ไก่นี่ก็ขันนะกันตั้งแต่เช้านะคะไม่ว่าจะเป็นไก่ขันนะคะน้องหมาเห่า นะแต่นางไม่ตื่นนะคะนางไม่ตื่นกัน อัปเดตอาการนะคะ เช้าๆให้กับแม่ๆได้รับชมกันนะคะวันนี้ก็คงจะได้ออกเดินนะเดินออกกำลังกายนะคะอีกรอบกันด้วยนะคะ กินคำโตมาก ดินเข้าตาหรือเปล่า <laughs> น้ำตาไหล ดินเข้าตา หายไวๆนุ้ย จะมาดูขั้นตอนนะคะการล้างแผลกันต่อค่ะแม่นะคะ มาแล้วนะคะสวัสดีค่ะนะคะสวัสดีแม่ๆนะคะนะคะตัวอะไรเนี่ยนะคะอำพรางใบหน้าเหลือเกินกันนุ้ยนะคะไม่เห็นนางเลยนะคะอยู่ไหนเอ่ยนะคะดูทำเข้านะคะ <laughs> หลังเลิกงานแล้วนะชีวิตก็จะมีความสุขแบบนี้นะคะฟิวนู่น ไงคนสวย เลิกงานก่อนเพื่อนเลยนะคะดูบริเวณนะคะเลิกงานก่อนเขาตลอดค่ะนะคะช่วงนี้นะคะต้องรักษาตัวกันค่ะนะคะทำไมแมงวันตอมจังเลยลูกสาว เฮ้ย ไง โอ้ยดูท้องดินะคะ ที่นอนยุบแล้ว เหลือกองเล็กกระติดนิดหนึ่ง นั่นความสุขของกะทิเลยนะคะได้ดอกไม้นะติดหัวด้วย ฟิว เฮ้ยไม่กินแล้วเหรอ ว้าวยาลอยหล่อเลยนุ้ยนะคะต้องไปตัดหญ้าแล้วนะคะ ไงเอ่ย ไงคะคนสวย นี่คือเวลานะคะเลิกงานค่ะนะคะก็จะมีความสุขหน่อยนะคะ ฝากเข้ามาเป็นกำลังใจนะคะให้กับน้องพูนทรัพย์ได้กับแม่ๆนะคะ เลิกงานก่อนเพื่อนทุกวันนะคะสู้ๆไปด้วยกันนะคะถ้ากดไม่หลุดเลย มีมองนะคะมีมองนะคะประวันโพเพลนะคะ แผลก็ดีขึ้นนะคะไม่บวมนะคะเห็นได้ชัดกันนะคะ ไม่ต้องเอาออกนะคะเอาออกเดี๋ยวแมงวันจะตอมนะคะ ฝากเข้ามาเป็นกำลังใจด้วยค่ะนะคะ ให้กับน้องพูนทรัพย์ด้วยนะคะแม่ๆนะคะวันนี้ก็มาอัปเดตอาการนะคะทุกๆท่านนะคะได้เห็นนะคะได้ชมด้วยนะคะ เด่นสนุก แม่เอาอะไรเอ่ยนะคะเอาอะไรอีกนะเดี๋ยวแม่ควานจะไปดูหญ้าก่อนนะคะกับพ่อควานแล้วมาเจอกันช่วงเย็นกันค่ะนะคะแม่ๆนะคะฝากเป็นกำลังใจนะคะ ในอ้อมอกอ้อมใจนะคะกับแม่ๆ FC พ่อๆ FC ทุกๆท่านด้วยนะคะที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้ตลอดนะคะไม่ว่าจะเป็นการกดไลค์นะคะเป็นกำลังใจให้นะคะหรือว่ากดติดตามนะคะกับช่องน้องพูนทรัพย์นะคะอยู่ด้วยกันมาโดยตลอดนะคะกราบขอบพระคุณค่ะนะคะเจอกันกับไลฟ์กันนะคะ เด่นยังมีความสุขเลย